หนึ่งสองสามฮัลโหลสวัสดีค่ะอ่ะแนะนำตัวก่อน
แมมค่ะ
ไม่ค่ะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะว่าเซี่ยงไฮ้กับกวางโจวเนี่ยมันมีแตกต่างกันยังไง หรือมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง พี่แหม่มเริ่มก่อน
ได้ เอาเรื่องอะไรดีอะเอาเรื่องสภาพอากาศไหม
อ่าสภาพอากาศ
สภาพอากาศที่กวางโจวก็คือจริงๆจะใกล้เคียงบ้านเราเลยค่ะร้อนชื้นแต่ว่าก็มีช่วงที่อากาศเย็นเหมือนกันฝนตกบ่อยเหมือนกันก็มีอะไรเงี้ยแต่ว่าโดยรวมแล้วอ่ะก็คือคล้ายๆบ้านเรา ก็เลยจริงๆนะถ้าสมมติว่าเด็กน้องที่แบบไม่อยากจะปรับตัวเรื่องอากาศเยอะหรือแบบยังคงติดเรื่องของอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเป็นแนวกวางโจวก็ดีค่ะ
อืม
ที่เซี่ยงไฮ้แบบอากาศไงคะมีหน้าหนาวหิมะตกอะไรไงไหม
อ่า หิมะตกอ่ะเคยมีนะ ตอนปีแรกที่ไมไปอ่ะสองพันสิบแปดก็คือวันเดียวหิมะตกแบบปริ้วปริ้วปริ้วมาประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็แป๊บเดียวละลายไปเลยค่ะ
อ่า
แต่คือ หน้าหนาวที่เซี่ยงไฮ้อ่ะก็คือโคตรหนาวแล้วนะทุกคนแบบ คือสมมติแค่สิบห้าองศาก็เริ่มแล้วนะมันแบบคือต้องใส่เสื้อต่อนๆได้แล้วอ่ะไอ้สิบห้าองศานะ พอเริ่มมาเป็นหนึ่งมาเป็นศูนย์บ้างอะไรเงี้ยเอ้ยเคยเจอมีศูนย์องศาด้วยวันหนึ่งอันนั้นแหละคือหิมะตก แต่ก็คือถ้าลมมันแรงอ่ะยังไงก็หนาวหนาวตายไปเลย แต่ว่าถ้าเซี่ยงไฮ้นะคะ ร้อนก็คือร้อนมากคือแบบไม่มีลมพัดแบบสักนิดเดียวอะทุกคนเดินข้างทางก็คือแบบเมื่อไหร่จะถึงแบบเอ่อตี้เถี่ยคือโคตรร้อนหรือแบบอ๋อแล้วก็ฝนฝนก็ตกบ่อยนะในฤดูฝนหรือฤดูหนาว
เวลาร้อนที่เซี่ยงไฮ้นี่เขาร้อนแห้งหรือร้อนชื้น
สำหรับไมค์รู้สึกว่าร้อนแห้งไม่ได้ร้อนชื้นอะ คือไม่คือไม่รู้ว่าในสภาพอากาศจริงๆเขาพูดยังไงแต่ที่ไมค์เจอคือมันร้อนแห้งมากอะคือถึงแม้ว่ามันมีติดทะเลนะเซี่ยงไฮ้แต่คือแบบมันร้อนแห้งแบบแห้งแบบเหือดเลยอะเหือดมากอะเดินอยู่แล้วแบบขอแอร์ได้ไหมอะไรเงี้ยแต่คือที่เถียที่เซี่ยงไฮ้นะคะก็ไม่ใช่ว่าแอร์เย็น
อืม
และแต่ว่าแล้วแต่ขบวนทุกคนคือบางขบวนอะคือใหม่มากแบบขบวนมาใหม่แบบเพิ่งทำอะไรเงี้ยสายใหม่ๆก็จะเย็นหน่อยรถใหม่หอมสะอาด <laughs> แต่ว่าแบบถ้าไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่สายใหม่เนี่ยก็จะนิดนึงเหม็นหน่อยเก่าหน่อยอะไรเงี้ยแต่เหม็นนี่คือไม่ได้ว่ารถเหม็นเนาะ <laughs> ผู้คน ห้ามแปล <laughs> แล้วก็เซี่ยงไฮ้อะท้องฟ้าไม่ค่อยสว่างมากเหมือนกับท้องฟ้าจะมืดมืดหมุนมืดหม่นหมุนครุ คลุมอึมครึม
อ่า
เมฆสว่างเออเมฆสว่างนี่คือน้อยมากแบบว่าคือมายเป็นคนชอบถ่ายรูปอยู่แล้วเนาะก็คือแบบชอบเลือกวันที่แบบเป็น
มัวมัว
sunny day อะแต่ว่าคือพอดูใน weather ก็คือแบบมันไม่ sunny day เลยอะคือถ้าจะ sunny day คือมีแค่วันเดียวหรือสองวันในสัปดาห์นั้นเองนอกนั้นคืออึมครึมเมฆแล้วก็อ๋อแล้วก็เซี่ยงไฮ้ฝุ่นเยอะเซี่ยงไฮ้ฝุ่นเยอะนะคะทุกคนก็คือ แต่ก็
ฝุ่นเยอะไปหมดเลยตอนนี้อ่ะ
ใช่แต่ว่าก็ดีค่ะก็รักเซี่ยงไฮ้ <laughs> อากาศยังไงก็ชอบค่ะ
เออคือพี่ไม่แน่ใจว่าแบบเซี่ยงไฮ้อะแบบร้อนชื้นหรือร้อนแห้งแต่ว่า อย่างอย่างถ้าปักกิ่งอะนอกปักกิ่งอะหนึ่งคือปักกิ่งอะร้อนแบบร้อนแห้งคือแห้ง
อ๋อเออเอออันนั้นแห้งจริง
แห้งแบบคือผิวว่าแตก
โอ้ย
แตกทายังไงก็คือไม่อยู่
ไม่เคยเออ เดือนเจ็ดอะทุกคนปีสองพันสิบแปดคือก่อนที่มายจะไปเซี่ยงไฮ้คือมายไปปักกิ่งมาก่อนเนาะกู้กงก็คือแบบไปในกู้กงแล้วแบบไปกับแม่แม่ด่าเลยแบบโหมันร้อนเลยขนาดนี้ทำไมมันไม่มีแอร์ทำไมมันจ๊ะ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 ก็คือในกู้กงนะคะต้นไม้สักต้นยังไม่มีเลยทุกคนคือต้องไปหลังวังอะถึงจะมีคือแบบโคตรร้อนอะร้อนจริงแบบโอ้
อืม
my god แบบ
โอ
ตายซื้อ้ไอติมกินยังไอติมยังไม่เย็นเลย น้ำก็ไม่เย็นนะคะทุกคน
ต่อไปเรื่องอาหารการกิน
อาหารการกิน
จริงๆอาหารจีนก็คือขึ้นชื่ออยู่แล้วว่ามันจะมันๆเนาะแบบว่าแบบใช้น้ำมันเยอะอะไรเงี้ย
ใช่
แต่ ฉันก็เป็นคนหนึ่งที่รักอาหารจีน
อ่าถูกต้องค่ะเหมือนกัน
ฉันชอบทุกอย่างที่เป็นภาษาจีนและอาหารจีนและคนจีน
ถูกต้องค่ะ
เออก็คือแบบอร่อยแบบมันอร่อยอ่ะแต่แบบบางคนอาจจะไม่ชอบนะแต่ว่า
ชอบดาราจีนค่ะ เออ
เราชอบ
ใช่กินดีอยู่ดีมากอ่ะเดี๋ยวก่อนอ่ะแล้วอาหารที่กวางโจวอะคะมีให้เลือกหลายอย่างไหมคะ
เออคืออาหารกวางโจวอ่ะมันก็เยอะนะจริงๆแล้วว่ามันจะมีร้านหมูกรอบร้านนึงอร่อยมากคือแต่จริงๆไม่ได้กลับไปนานแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยก็คือจริงๆเขาน่าจะมีอะไรที่ดีเยอะ
เอ๊ะ ปีสองพันสิบแปดพี่แหม่มก็ไปไม่ใช่หรอที่มาอยู่เซี่ยงไฮ้แล้วพี่แหม่มส่งของมาให้เพื่อนปะ
อ๋อที่ไปเดินงานกวางโจวแฟร์ใช่ใช่ใช่
เออใช่
เออฉันไปบ่อยคือหมายความว่าในห้าปีเออใช่เอออ่ะช่างเถอะ
เออ ลืมไงลืม
คือหมายความว่าตอนก็คือไปทำงานแล้วไงเหมือนกับพอหลังๆก็คือไปทำงานก็ไม่ได้แบบเที่ยวอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าถ้าแบบสมัยก่อนนู้น
เออ ไม่ได้ไปเที่ยวเออ
เออก็เที่ยวเยอะอ๋อ
ก่อนไหน
กวางโจวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันรู้แล้วไฮไลท์กวางโจวคือแพะ อ่า
กินแพ้เหรอ
เธอไม่รู้เหรอ
อิ้ว
โอ้กวางโจวคือดังมากเรื่องเนื้อแพะนะคะแล้วก็ไม่แพงเลยคือแบบไอ้ชวนชวนเซียงอ่ะพวกแบบ
ยู เขารู้เหรอ
เออเขาโร่อะไรอย่างเงี้ยก็คือเนื้อแพะอร่อย
อ่า โอ้ยก็เออ
แต่ฉันไม่กินแพะนะโอเคแต่คือแต่คืออร่อยอะไรเงี้ย
ไม่ก็ไม่กินไม่ไหวเหม็น
เขาดังเขาดังแล้วเขาก็จะมีเหมือนเออ คือสัญลักษณ์ของเมืองอะค่ะก็คือเป็นแพะห้าตัว
เอ้า จริงเหรอ
ใช่เป็นแพะภูเขาห้าตัวแล้วเขาก็มีความเชื่อด้วยนะว่าถ้าสมมติไปตรงเอ่อตรงแพะตรงนั้นนะคะล่าสุดลืมชื่อเออนั่นแหละไปตรงแพะอนุสาวรีย์แพะตรงนั้นแล้วก็ไปเดินวนขวาสามรอบแล้วก็อธิษฐานนะก็คือจะเป็นจริงอะไรอย่างนี้เออแล้วก็ไปอวยเอ่ออธิษฐานเรื่องธุรกิจนะคะเพราะว่ากวางโจวอ่ะเป็นแหล่งเอ่อธุรกิจอะค่ะอืม
โอ้ <laughs> มูเตลู ไปเลยปะ <laughs> จองตั๋วเลยไหม
เออจริง
เฮ้ยไม่เคยรู้เซี่ยงไฮ้ไม่เห็นมีเลยแต่ว่าเซี่ยงไฮ้
ก็จะไปทุกปี เซี่ยงไฮ้มีไงหลักๆอ่ะหมายความว่าสถานที่ท่องเที่ยวเด่นๆเวลาแบบ
อ่ามี
เห็นตึ้งคือ ห่อไข่มุก
หอไข่มุก จำชื่อไม่ได้กำลังจะแบบลู่เจียจุ๋ยเหรอวะหรือยังไงอ๋อหอไข่มุก
ห่อไข่มุ
ภาษาจีนเรียกว่าอะไรนะ
ก จันจุถาไม่ใช่
เฮ้ย เออเออเอออะไรจูจูสักอย่างตงฟางหมินจูอ๋อจินจันจูจันจูไหนฉาไม่ใช่จันจูไหนฉาไม่ใช่
พูดเลยใช่เหรอ จันจู คือคิดถึงชานม <laughs> แล้วก็ไปเลยอัตโนมัติ
เฮ้ย ชานมอีเตียนเตียนยังอยากกินจนถึงทุกวันนี้ยังไม่ได้กินอีเตียนเตียนแล้วก็อะไรให้ทีโอ้ ฉีฉาอีเตียนเตียนอีเตียนเตียน
พี่นึกถึงแต่อันนี้ว่ะเสี่ยวหลงเปา
โอ้โห
ข้างสร้างไว้ด้วยนะพูดเลยเด็กสร้างไว้
สั่งไว้อีกแล้ว
<laughs> เด็กสร้างไว้ข้างเด็กข้างมหาลัยเธอมีเสี่ยวหลงเปาร้านหนึ่งอร่อยและถูกมาก
ร้านตรงไหนวะเนี่ย
สร้างไว้ใช่ป่ะออกมาขวามือก่อนที่จะถึงรถไฟฟ้ามันจะมีร้านอาอี
โอ้โหก็ เยอะมากข้างรถไฟฟ้าทุกคนคือไมค์ก็เคยไปไมค์เคยอยู่ซังไว้นะคะทุกคนเผื่อใครไม่รู้แต่ว่า
มันแบบ
<laughs> ไม่เคยรีวิวเพราะว่าเทอมนั้นไม่ค่อยประทับใจแต่ว่าไหนๆก็พูดแล้วเอาไว้เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาทำคลิปนะคะคือหอพักมันดีแหละหอพักดีเพื่อนดี location
ก็ดีนะใกล้รถไฟฟ้า ฉันน่ะแบบฉันชอบสร้างไว้ไงเพราะว่าเวลาแบบ
ไม่ตรงหัว is the best ตรงหัวเท่านั้นแต่ว่าถ้าการเรียนนะคะการเรียนแนะนำให้ไปที่ขวาตรงชื่อฟันต้าเฉวยนะคะจะดีที่สุดเพราะว่ามาไปเรียนมาสามมหาลัยนะคะทุกคนคือสร้างตรงหัวสร้างไหวแล้วก็ขวาตรงสามารถเรียนไปเรียนมาสามที่เนาะก็อีกสองที่ยังไม่เคยพูดถึงเดี๋ยวไว้จะมาพูดให้ฟังคลิปต่อไปนะคะ
จริงเหรอ
ซึ่งไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ อาหารในเซี่ยงไฮ้ก็คือก็เรียกว่าอะไรอ่ะมี
เออ ดังๆอ่ะดังๆมีอยู่อันนึงต้องพูด
มีทุกอย่างเซี่ยงไฮ้มีทุกอย่างทุกคนก็เสี่ยวหลงเปา
เสี่ยวหลงเป้า
เออเสี่ยวหลงเปาหัวกัวเขาโร่แบบ
ลงสองโล
มีทุกอย่างอะทุกคนเซี่ยงไฮ้อร่อยทุกอย่างเลยเรื่องไม่ถูกอย่าให้อย่าให้พูดว่าร้านอาหารนะกินอะไรบ้างกินทุกอย่าง <laughs> คือหัวกัวมาอ่ะคือเรียกว่าอะไรด้วยความคนไทยเนาะคือประเทศเรามันอากาศร้อนคือเราอ่ะจะกินหัวกัวเมื่อไหร่ก็ได้คือหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝนกินได้หมดแต่คือพอหน้าร้อนมาไปชวนคนจีนหรือเพื่อนเกาหลีกินอ่ะทุกคนก็แบบหน้าร้อนจะตายกินหัวกัวทำไมก็เอ้าอาหารจีนก็คืออร่อยทุกที่ขนาดในผับยังอร่อย <laughs> ก็คือดีไปหมด
จริงจริง แต่คือมันมันอ่ะไม่แต่พี่จะบอกว่าสมัย่ที่เรียนอ่ะคือแบบเธอรู้ป่าวว่า
อ๋อใช
มื้อหนึ่งของคนจีนอ่ะเขาเยอะมากเลยนะคือเขามาแบบ
เออ
โอ้ my god คือมึงเยอะมากอะไรเงี้ย
จริง โอ้ my god
แรกๆก็คือ
รสชาติ
<laughs> แรกๆก็คือกินไม่หมดก็คือหมายว่ากินไม่หมดกินไม่หมด
เฮ้ยแต่ว่าลืมอันเนี้ยไม่เออไม่เคยลืมพูดอาหารในโรงอาหารนะทุกคนเคยตอนอยู่ตรงหัวใช่ไหมชอบไปกินข้าวโรงอาหารบ่อยคือข้าวโรงอาหารเขาจะเริ่มต้นที่สามเหมาสามเหมายังไม่ถึงห้าบาทไทยเลยอะ
อืม อันนี้คือไม่รู้สมัยโบโบสมัยกี่ปีละ
เฮ้ยสามปีสามปีทุกคนสองพันสิบแปดนะคะทุกคนที่ตรงหัวข้าวเริ่มต้นที่สามเหมาก็ไม่ถึงห้าบาทอะทุกคนแต่คือมันก็เต็มจานแล้วอะคือสำหรับไมค์มันเยอะแล้วนะแต่คือเคยเจอคนจีนอะคือเขาบอกว่าเอาอีควายแม่งมาทั้งถาดเลยโหอีควาย
อืม ใช่ คนจีนกินเยอ
งง
อ่า
อีกควายคือห้าบาทอะทุกคนแต่คือข้าวแบบเหมือนข้าวสองห่อบ้านเราอะคือเยอะมากไมค์ก็เลยจะไม่ค่อยเรียกว่าอะไรตอนอยู่ที่ตรงหัวจะชอบกินข้าวนิดนึงแล้วก็เป็นเนื้อสัตว์กับผักแต่คือขนาดว่ากินน้อยนะทุกคนน้ำหนักแม่งขึ้นแบบ
เดี๋ยว
พุ่งทะยานไปแล้ว
เธอไปเรียนปีหนึ่งเธอขึ้นกี่กี่โล
เฮ้ยอย่าให้พูด อย่าให้พูดพี่แหม่ม
เราต้องเทียบกันจุดนี้เพราะว่าฉันก็เป็นนักกินอาหารจีนเหมือนกัน
เอาจริงปะ
อืม
น่าจะสิบโลอะ
โอ้เท่ากั
สิบถึงสิบห้าโลนะทุกคนจ
น โอ้ไม่ ไม่ได้
ริงๆเพราะว่าไม่ไปอยู่มาสามเทอมคือรู้สึกว่าเทอมสุดท้ายน่าจะขึ้นไปถึงแบบ แปดสิบโลอะ แต่ทุกคนตอนนี้น้ำหนักมันไม่ใช่แปดสิบแล้วนะคะเนี่ยคือพอกลับไทยมาน้ำหนักมันจะค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆเองตามสภาพอาหารที่เรากิน
อืม ใช
อันนี้พูดจ่ริงแบบคือกลับมาน้ำหนักแม่งลดลงมาอยู่แล้วแหละประมาณห้าโลแล้วหลังจากนั้นก็คือลดน้ำหนักเองก็คือค่อยๆเปลี่ยนการกินอะไรเงี้ยช่วงนี้ไมค์ก็รักสุขภาพมากขึ้นก็แต่น้ำหนักไม่ค่อยลงแต่สัดส่วนลงอยู่เพราะออกกำลังกาย
อ๋อไปหมดแล้วพี่ละทงพิลาทิส
เออ ทุกคนแบบมาไปเล่นพิลาทิสมานะคะทุกคนคือถ้าใครติดตามใน ไอ จี นะคะก็จะเห็นว่ามีการโพสต์รูปเดี๋ยวจะขึ้นที่ให้นะคะว่าไปเล่นที่ไหนมา
อืม
คือเฮ้ยมันดีแบบสุขภาพดีขึ้นอ่ะเดี๋ยวก่อนนอกเรื่องแล้วเซี่ยงไฮ้กวางโจวกลับมาค่ะ
ดี เมื่อกี้ฉันจะพูดแล้วแต่ฉันลืมอ๋อ พี่จะบอกว่าพี่จะเล่ายังเล่าไม่จบว่ารู้ป่ะพอพี่ไปเรียนหนึ่งปีกลับมาพี่ขึ้นสิบโลใช่ป่ะ
อ๋อ เออ
ตอนขากลับอะอาม่ามารับพี่เคยเล่าป่ะ แบบว่า
อ๋อแล้วที่บอกว่าทำไมได้
ยืนอยู่ไอ้คือแบบยืนรอไงคือยืนแบบปีหนึ่งอะไม่ได้กลับบ้านไงเราก็แบบว่าเราก็แบบเออคือปีหนึ่งไงคิดถึงไงอาม่าเอ้ยป้ามาคือรับฉันค่ะออกมาจากเกตค่ะยืนรอค่ะอาม่าค่ะเดินผ่านไป
อ๋อ
พ่อแม่ฉันก็คือเดินไปเออแล้วพี่ก็แบบอ๋อคือมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบเหมือนกับทุกคนเดินผ่านฉันไปอะไรอย่างเงี้ย
จำได้
แล้วเขาก็งงว่าแบบเฮ้ยทำไมแบบเรืออ้วนขนาดนี้ไปทำอะไรมาอะไรเงี้ยคือนึกออกมาว่าสมัยพี่เลยอ่ะมันนานมากเว้ยคือ
นี่ อือหือ
มันยังไม่มีแบบไลน์ Skype ที่แบบสามารถ
เออ
FaceTime หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ว่าเอ้ยตอนเนี้ยลูกเราหน้าตาแบบยังไงแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
สมัยปักกิ่งที่เราไปก็ไม่มี FaceTime ว่ะ
ก็ไม่มีใช่ปะ โอ้ กลับมาก็คือจำไม่ได้แล้วคือแบบเสียใจบอกเลย
เก่า
แต่นี่ก็ฮาจริงค่ะ
จำได้ว่าที่แบบเล่าคือแบบหัวเราะไม่หยุดอะเพราะว่าแบบเนี่ยอาม่าเดินผ่านหน้าไปเลยอะแล้วก็ไม่สนใจหลาน
เออ ชอบมาก ใช่ แล้วก็คือจำไม่ได้ว่านี่คือหลานใครอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นก็คือตกใจทุกคนก็ตกใจว่าแบบทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเราค่อยๆลดอืม
ครั้งสุดท้ายก่อนที่จะเป็นโควิดที่ไม่กลับมาทุกคนแก้มไมเนี่ยมันจะแตกกว่านี้อีกค่ะคือพอไมกลับไปดูรูปตัวเองอะแก้มจะแตกของจริงแม่คือแบบ
อืม
คือมันเป็นแบบเหมือนซาลาเปาสองลูก อยู่นี้
ฉันก็มีซาโลส่งลูก
ตอนนี้คือเรียกว่าเล็กลงแล้วนะแต่ว่าเป็นเล็กที่ไม่ค่อยเล็กแต่ว่าเล็กแล้วทุกคน
เอ
<laughs> อันนี้คือเป็นเวอร์ชันที่ผอมลงมาแล้วนะคะเวอร์ชันแปดสิบโลก็คือแบบ
อ
น่าจะแตกอยู่แล้วนะคะทุกคน
อืม
หัวข้อต่อไปค่ะที่เที่ยวในกวางโจวกับเซี่ยงไฮ้นะคะเริ่มก่อนกวางโจวให้เริ่มก่อน
ค่ะ กวางเจาเหรอเอาจริง คือจะพูดยังไงอะกวางโจวมันไม่ได้มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะขนาดนั้นอะคือมันเป็นแบบอย่างที่บอกว่ามันเกี่ยวกับธุรกิจอะค่ะก็คือ
อืม
ถ้าเราจะไปดูเสื้อผ้าแบบไปดูของส่งอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีตลาดส่งเสื้อผ้าส่งกระเป๋าส่งของจุกจิก gift shop อะไรอย่างเงี้ยคือมีหมดอะก็คือแม่ค้าจะไปกวางโจวก่อน
อืม
คือกวางโจวเป็นตลาดค้าส่งแต่จริงๆให้ส่งแบบใหญ่ใหญ่ใหญ่เลยก็คือต้องไปอี้อูเนาะแต่ว่ากวางโจวก็คือเริ่ม basic ที่นี่ก็ได้เพราะว่าคุณภาพสินค้าก็จะดีกว่าอี้อูอะค่ะแล้วราคาก็เลยแบบก็อาจจะสูงกว่าอี้อูนิดหน่อยอะไรเงี้ยเนื่องจากคุณภาพมันดีกว่าเนาะแต่สถานที่ท่องเที่ยวหรอก็มีอนุสาวรีย์แพะโอ้
อืม
จงซานกงหยวนเหรอ
อ๋อที่นั่นก็มีจงซานกงหยวนเหรอ
ใช่
เซี่ยงไฮ้ก็มีค่ะทุกคนจงซานกงหยวน
จงซานเอ่อเขาเรียกอะไรนะซุนยัตเซนนะคะแบบ
โอ
สุสาน้ซุนยัตเซนเออสุสานซุนยัตเซนก็คือเหมือนกับว่า
โอ้ อ่าอ่า
ซุนยัตเซนคือใครทั้งนั้นเลย
ซุนยัตเซนเป็นคนที่ พรรคก๊กมินตั๋งอะที่พูดเกี่ยวกับพรรคก๊กมินตั๋งอะทุกคน
กัวหมินตั๋งแล้วกันอะ
อ่าอ่าใช่ใช่แหละ
บุคคลสำคัญคนหนึ่งของจีนอะไรเงี้ยซึ่ง่เขาว่าแบบสุสานเขาหรืออะไรเงี้ยก็คืออยู่ที่กวางโจวนะคะแต่ว่าในเอ่อด้วยความที่เขาเป็นคนที่แบบคนรักเยอะอะเนาะ
ใช่ ใช อืม
ก็เลยแบบมีซุนยัตเซนในทุกๆที่เลยอย่างแบบ
ใช่ใช่
ที่ปักกิ่งก็มี
จำไม่ได้
จงซานลู่ไหม
หนังจริงมีนะคะทุกคนเอออันนี้ไปดูรีวิวเที่ยวได้นะคะ <laughs> มาไปเที่ยวมาแล้วคือมันเป็นเหมือนภูเขาอะจำชื่อไม่ได้แต่คือมันก็เป็นแบบเหมือน museum หรอไม่ใช่
อื ม
memorial สักอย่างหนึ่งอะทุกคนจำไม่ได้แล้วอะ
อนุสาวรีย์ก็คือจะมีซุนยัตเซนในทุกๆหัวเมืองเกือบไหมแบบส่วนใหญ่ก็จะมี
ใช่เซี่ยงไฮ้ไม่มีไหมเซี่ยงไฮ้ใช่ไม่มี
แต่คือมันจะชอบมีแบบจงซานลู่แบบจงซานแบบอะไรแทรกๆอ่ะมีไหมไม่มีหรอ
ที่เซี่ยงไฮ้มีจงซานกงหยวนแต่ว่าไม่ได้พูดถึงซุนยัตเซนใดๆก็คือเป็นสถานีรถไฟ จงซานกงหยวนแล้วก็จงซานกงหยวนมี อะไรอะมีสวนสาธารณะ
อื
กงหยวนมีห้างมีอะไรก็คือมันเป็น
ม แต่เซี่ยงไฮ้อ่ะเธอจะเทียบที่เที่ยวกับกวางโจวไม่ได้เพราะว่าเซี่ยงไฮ้ก็คือ
เมืองท่าเนาะ
เออคือเขามีที่เที่ยวเยอะแล้วก็เป็นแหล่งเศรษฐกิจหลักของจ
มันเยอะกว่า อ่าใชี่
นคนก็คือจะชอบไปทำงานคือพี่รู้ว่า คนจีนนะอันดับหนึ่งเลยนะที่เขาชอบไปเซี่ยงไฮ้อะเพราะว่าเงินเดือนเขาเยอะคือหาเงินเดือนที่เซี่ยงไฮ้อะเยอะมากซึ่งมันมีการแบบแข่งขันกันสูงแบบมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ่า เงินเดือนสูงแล้วแต่ว่าค่าใช้จ่ายก็สูงตามนะคะทุกคนก็คือยังรอวันได้กลับไป
อืม อันนี้รู้มาว่าจริงๆผู้หญิงเซี่ยงไฮ้อะก็คือหาแฟนยากมากนะโสดเยอะ
แล้วผู้ชายอะ
อ๋อนี่เพื่อนคนจีนฉันเพื่อนคนจีนฉันบอกว่าถ้าเธออยากได้ผู้ชายจีนนะให้ดูผู้ชายเซี่ยงไฮ้
เพราะว่าขี้เหนียว เพื่อนคนจีนบอกว่าเนี่ยเพื่อนผู้ชายเซี่ยงไฮ้อะขี้เหนียวก็ขี้เหนียวก็คือรวยไหม หรือว่าไม่
ไม่คือของพี่อ่ะถ้าสมมติว่าที่พี่เคยแบบฟังฟังฟังมานะก็คือว่าผู้หญิงเซี่ยงไฮ้เนี่ยเขาจะเก่งมากคือเขาจะทำงาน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 อะไรอย่างเงี้ยทำงานแล้วก็เก่งกว่าผู้ชายทีเนี้ยผู้ชายเซี่ยงไฮ้จะเป็นอารมณ์แบบดูแลบ้านเว้ยคือสลับกันคือเหมือนกับปกติแล้วอะผู้หญิงอาจจะเป็นคนดูแลบ้านถ้าผู้ชายหาเงินถ้าคนจีนนะแต่ถ้าที่เซี่ยงไฮ้อะผู้หญิงหาเงินผู้ชายอะดูแลบ้านแบบทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็เลยบอกว่าเออเนี่ยถ้าสมมติว่าอยากได้คนจีนดีๆก็ดูคนเซี่ยงไฮ้นะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาจะแบบดูแลเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า จริง เออ อ๋อ อ๋อ ติดต่อมาทางหาพวกเรานะคะ <laughs> แต่ว่าเซี่ยงไฮ้ที่เที่ยวก็มีทุกอย่างทุกคน มีที่เที่ยวแบบให้ถ่ายรูปทุกมุมดิสนีย์แลนด์
อืม
ตรงฟังหมิงจู แล้วก็มีอะไรเยอะแยะมาก คือมีทุกอย่าง
อู้นึกออกแล้ว
ไปนะคะ
guangzhou มีฮวนเลอร์กู ที่เซี่ยงไฮ้มีไหมที่มันเป็นสวนสนุก
ก็เซี่ยงไฮ้มีดิสนีย์แลนด์
อ๋อ
<laughs> แต่ว่ามีไอเนี้ย shanghai อะไรนะ shanghai ฮัวเลอร์หยวนอะไรสักอย่างโคตรน่ากลัวทุกคน คือไม่ไปมาแล้ว อันนี้คือไม่ไม่ได้มีคลิปลง YouTube เนาะ แต่ว่ามีใน ไอ จี นะคะ ไอ จี Story ไปดูได้ คือโคตรน่ากลัว
อืม
พี่แหม่มไม้เล่นแบบ คือไปกับเพื่อนเนาะ แล้วเพื่อนเกาหลีคือเหมือนแบบไม่กลัว แม่งไม่กลัวอะไรกันเลย แล้วแบบ แต่เพื่อนญี่ปุ่นมาอะ ก็กลัว เล่นเสร็จปุ๊บนะ ขาไม่มีแรง <laughs> คือลงมาปุ๊บแบบไปนั่งในแมคโดนัลล์ เออ นั่งใน เค เอฟ ซี แบบว่าขาไม่มีแรงแล้วเดินไม่ไหว เออแบบพักก่อนอะไรเงี้ย แต่คือเพื่อนเกาหลีคือสู้ตาย เล่นได้หมด รถไฟตีลังกาแค่ไหนก็ได้ อะไรได้หมด แต่คือตอนเล่นรถไฟเหาะหลับตา แต่พอลืมตาก็คิดว่าคงจะถึงพื้นแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ปลอดภัย เปล่าเลยจ้า ลืมตามาอีห่ากูกำลังแบบแหงนตัวลงไปแบบจะตกลงแล้วแบบอ้าแล้วก็กรี๊ดออกมาแบบโอ้ my god
เราไม่ได้ไปนานแล้วโนรถไฟหงรถไฟเหาะ
ทุกคนคือพอเราแก่แล้วเราเล่นไม่ไหว มันน่า
ใครใครแก่
น่ากลัวมาก เฮ้ยมันน่ากลัวแบบคือเล่นรอบเดียวในชีวิตพอแล้ว อย่างเช่นที่แบบนั่งแล้วดึงขึ้นสูงแล้วลงอ่ะ โอ้โห ใจนี่ปรี๊บไปแล้วนะ น่ากลัวมาก คือแบบขอรอบเดียวพอ รอบอื่นไม่ไปแล้ว
เราไม่เคยเล่นสักทีเลยอ่ะ
คือดิสนีย์แลนด์เป็นของเล่นแบบเด็กเบาไปเลย
แต่เธอไปมาแล้วใช่ไหมดิสนีย์แลนด์เซี่ยงไฮ้
โอ้ยไปมาหมดแล้วพี่แม่ม ไปมาสองรอบสามรอบแล้วปะสามรอบแล้วปะสองรอบ
ฉันยังไม่ได้ไปเล
ไปมาสามรอบ
ย
ไปไปดิสนีย์แลนด์มาสามรอบแล้วค่ะทุกคน ยังอยากไปอีกนะคะ ถ้าได้กลับไปอยู่อีกก็จะไปค่ะ
ค่ะ
อยากกลับค่ะ
ก็คือแบบ
การเดินทาง
รถไฟฟ้าที่โน่นมันแบบเดินทางสะดวกหมดอยู่แล้วอะเนอะอืมแล้วก็ถูก <laughs> ถูกมาก
อืม เออพูดถึงการเดินทาง การเดินทางของที่เซี่ยงไฮ้อย่างเงี้ย
อืม
เริ่มต้นที่สองหยวน จากหน้ามหาลัยตรงหัวทุกคนมันจะมีสายรถบัสอะที่วิ่งตรงไปไหว้ทันได้คือทั้งสายอะแค่สองหยวนเท่านั้นนะ
อืม
ไปสองหยวนกลับสองหยวน แค่นั้นเอง สองหยวนก็สิบบาท
อืม
โคตรถูกอะแล้วรถแอร์ โอ้โห my god แล้วบัตรอะบัตรตี้เถี่ยหรือบัตรรถบัสบัตรสีม่วงอะทุกคน ขึ้นได้หมดทุกรถ
สะดวก
ไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนนู่นนี่นั่นแบบที่เราเนาะ <laughs> ไม่ต้องเปลี่ยนบัตรเดียวก็คือได้เลยอ้อแล้วก็พวกบัตรตี้เถียตี้เถียค่ะ คือมันเติมเงินด้วยเงินสดก็ได้ หรือเติมในจื้อฟู่เป่าก็ได้นะคะทุกคนได้หมดเลย
สะดวกหมดก็คือ่
ใช
ยิ่งสมัยนี้ด้วยแล้วอะคือแทบจะแบบ cashless หมดแล้วอะเออทุกอย่างคือโทรศัพท์เครื่องเดียวจบ
ใช่ แต่ว่าถ้าใครที่ไปท่องเที่ยวเมืองจีนนะแล้วไม่มีจื้อฟู่เป่าไม่มีอาลีเพย์อะไรเงี้ยเราใช้เงินสดได้นะคะทุกคนคือเราเดินไปที่เคาน์เตอร์แล้วเราก็ขอซื้อบัตรรถไฟหรือซื้ออะไรก็ได้เขารับหมดแต่ว่าบางทีอาจจะหาทอนตังค์อ่ะยากนิดนึงอืม
อื
คืออย่างบัญชีที่จีนอ่ะมายก็ไม่ปิดนะมายก็ยังฝากเงินเอาไว้อยู่เพราะว่ายังหวังว่าจะได้กลับไปก็เลยไม่ถอนเงินใดๆทั้งสิ้นเก็บมันเอาไว้อย่างนั้นเลยนะคะ
ม อืม
แต่คือกลับไปน่าจะต้องไปทำเรื่องนิดนึงเพราะว่าเบอร์ก็อาจจะต้องเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ด้วย
อืม
มีวีซ่ามีพาสปอร์ตอะไรอย่างนี้ด้วยอาจจะต้องไปทำเรื่องนิดนึง
เรามาพูดเรื่องค่าครองชีพดีกว่า พี่มั่นใจว่ากวางเจาอ่ะถูกกว่าเซี่ยงไฮ้แน่นอน
อ่ะค่าครองชีพ อันนี้แน่นอนอันนี้เรื่องอันนี้เป็นเรื่องที่แน่นอน
อ๋อ
<laughs> อ่ะ อย่างเช่นชานมไข่มุกแก้วหนึ่งเท่าไหร่คะ
โหสมัยพี่เหรอหกหยวนมั้ง
พี่แหม่มนั้นมันยี่สิบปี ไม่ได้เอาสิบปีเอาแบบ
เวอร์ไปยี่สิบปี
ยี่สิบปี ถ้านับก่อนยี่สิบปีถูกไหม
ไม่ถึง
เอาแล้วถ้าสมัยเนี้ยสมัยอ่ะสองพันสิบแปดที่แม่ไปอ่ะได้ซื้อไหมชานมไข่มุก
คือแต่เป็นคนไม่ค่อยจำราคาเลยแต่ว่า อ่ะแปดหยวนอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่ไหมวะ
แปดอยู่
สิบสองหยวนอ่ะ
อ่ะสิบสองอ่ะถ้าสิบสองอยู่ชาบูตัวก็คือเซี่ยงไฮ้ก็ประมาณแต่ว่าไม่ค่อยสิบสองว่ะก็จะสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกอ่ะสิบห้าสิบหกหยวนไหมเซี่ยงไฮ้เพราะว่าที่หางโจวอ่ะจะมีสิบสามสิบสี่หยวนเพราะว่า
เออ อืม
จำได้อยู่ไปซื้ออี้เตียนเตียนขนาดว่าอี้เตียนเตียนทุกคนที่หางโจวอ่ะจะถูกกว่ามาหนึ่งถึงสองหยวนเลยแต่คือเซี่ยงไฮ้ก็จะแพงขึ้นมันแพงตามค่าครองชีพแพงตาม tax อ่ะอืม
อืม
ประมาณนั้นแต่อาหารล่ะอาหารมื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งถ้าไปกินข้างนอกเซี่ยงไฮ้ถ้าร้านข้างทางเซี่ยงไฮ้ทุกคนแบบอ่ะอืมร้านอาหารข้างทางตามมหาลัยอ่ะก็จะถูกนะถูกถูกในระดับที่แบบร้อยห้าสิบอ่ะเหมือนหัวกัวตรงตรงหัว
สามสิบเหรอ
ร้อยห้าสิบหยวนนี่เออก็จะประมาณนั้นไหม
สามสิบหยวนหรือร้อยห้าสิบหยวน
เอ้ย ร้อยห้าสิบบาทประมาณนั้นปะ
อ่าสามสิบหยวน
ไม่แน่ใจจำไม่ได้อ๋อไม่หรือห้าสิบวะ
แต่ของพี่กวางตอนล่าสุดที่ไปมาถ้าเป็นข้างทางเลยนะแบบ ก็ยังสิบประมาณเนี้ยสิบถึงสิบห้าประมาณนี้เลยใช่หยวน
หยวนเหรอ อุ้ยถูกอ่ะอันนี้
เออ
ในมหาลัยเซี่ยงไฮ้ในมหาลัยอ่ะจะถูกมากแต่ข้างนอกจะแพงหน่อยแต่มันจะมีพวกร้านข้างทางที่แบบไม่ใช่ระดับดีมากอ่ะร้อยห้าสิบบาทอ่ะก็มีอยู่นะสองร้อยบาทอย่างเงี้ยมีแต่ว่าแค่มื้อเดียวนะ
อ
คือถ้าทุกมื้อก็วันหนึ่งก็อาจจะแบบหลักพันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ืม ของพี่อะตั้นเฉาฟั่นปกติก็จะอยู่ที่ประมาณ เนี่ยสิบหยวนแบบประมาณเนี้ยไม่เกิน
อืมอ๋อเออพวกอาหารตามตี้เถี่ยทุกคนมันจะมีร้านพูดถึงไข่มันจะมีนั่นน่ะเหมือนโรตีอ่ะแต่เนี้ยมันเป็นโรตีแบบ
โซจอปิ่งมะ
เออโอ้โห
เอออันนี้ก็ดังที่เซี่ยงไฮ้
คือ ดูน่ากินแต่ว่าถามว่ารสชาติดีขนาดนั้นไหมหมายว่าก็ไม่ขนาดนั้นแต่ถามว่า โอเคไหมตอนอยู่นั้นก็โอเคแบบแปลกดีอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้กินบ่อยเพราะว่าเลี่ยนเหมือนซอสมันไม่ค่อยอร่อย
เออแล้วแต่คนชอบ
แต่อันนั้น อืมใช่อ่ะเพื่อนๆที่ที่เซี่ยงไฮ้ที่ไมเจออย่างเงี้ยเพื่อนๆก็จะแบบเป็นคนเกาหลีซะส่วนใหญ่แต่ว่าถามว่าฝรั่งมีไหมมีนะเยอะด้วยแบบคือเวลาไปผับเนาะ <laughs> เวลาไปผับเนี่ยเราก็จะเป็นช่วงที่แบบเจอฝรั่งเนี่ยเยอะมากคนจีนเกาหลีเยอะญี่ปุ่นอ่ะจะน้อยญี่ปุ่นจะเจอในห้องเรียนนะคะทุกคน <laughs> คือเหมือนคนญี่ปุ่นเขาเรียบร้อยหรอหรือยังไงวะ คือเขาเหมือนไม่ค่อยไปผับหรือไปเที่ยวอะไรใดๆแต่แบบถ้าถามถึงเรื่องเรียนเรื่องอะไรเงี้ยอ้าวเจอเรื่องเรียนเนี่ยถนัดเลยจ้ะ
คนดีคนดี
เออแต่เพื่อนเกาหลีมานี่ขี้เที่ยวโอ้เที่ยวเก่งอยากรู้อะไรไปถามเกาหลีเดี๋ยวเกาหลีบอกหมดอะไรอย่างงี้ แต่เพื่อนฝรั่งก็หนุกหนุก
ของพี่ไม่มี แบบไม่เคยไปผับเมืองจีนเลยเป็นคนเรียบร้อย
เออนี่ไงเราต้องพูดถึงเรื่องผับเออผับผับใช่
ฉันไม่เคยไป
ร้านเหล้าอ่ะร้านเหล้า
เคยแบบไปนั่งชิลอ่ะมีอะไรอย่างเงี้ยก็คือคนตรงไหนวะพี่
กินไปกี่แก้วคะ
พี่แพ้แอลกอฮอล์ค่ะกินไม่ได้ค่ะ
เอ้ยสงสาร
เออก็เลยจะไปนั่งดูคนอื่นกินเอา
อืม ยังไม่จังตานะคะ แต่คือ
เปิดใจ
ผับที่เซี่ยงไฮ้อะทุกคนเยอะมากแล้วก็มีแบบที่แบบปิดไปแล้วก็เยอะเหมือนกันคือเหมือนแบบถ้ามันไม่ดังอะมันก็จะปิดตัวเร็วหรือแบบเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสไตล์อะไรแบบเนี้ยจะค่อนข้างเห็นเยอะหน่อยอย่างเช่นแบบเขาจะมีผับแยกเลยนะผับเนี้ยก็จะเป็นเกาหลีเยอะผับนี้คนจีนเยอะ
อ่า
ผับนี้ฝรั่งเยอะผับนี้คนผิวสีมีแบ่งอย่างนี้เลยนะทุกคนแต่คือแบบ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าพวกผับอ่ะมันจะแยกอย่างนี้จริง
โอ้แต่ก็งงทำไมทำไมแยก
แอบจะกินแอบจะนอกไปอังกฤษคือมันแบบนี้เหมือนกันเหมือนผับนี้คนไทยอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออเขาจะแยกแบบนี้เลย
อ๋อ โอ้ ที่ตรงหัวนะคะมีเบียร์เลดี้เบียร์เลดี้คือศูนย์รวมศูนย์รวมคนไทย <laughs> ก็คือมายไปบ้างไม่ไปบ้างนะคะทุกคนเพราะว่าเราอยากได้เพื่อนต่างชาติเพราะฉะนั้นเราก็จะไปในที่ที่ต่างชาติอยู่เยอะนะคะ
อื ม ใช่ค่ะ
นี่ ไม่ได้บูลลี่คนไทยนะคะแต่คือเราอยากพูดภาษาจีนนะคะทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะคะ
อืมเวลาเธอเมาเธอจะเป็นยังไง
Hello everybody
แล้วเธอคุยเหรอ
<laughs> สวัสดีทุกคน คือทำไมเมาเหรอ จะเริ่มแล้ว shake hand Hello 大家好Hello 你好我是泰国人你好你好你是哪国人
จริงเหรอ สาย friendly สาย friendly
ใช่แล้วก็จะแบบ啊我的微信加我微信啊哈你的
อันนี้สายอ่
นี่เราไว้ชื่อไม่ใช่ อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงด้วยผู้หญิงเพื่อนๆอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วคือไม่รู้จักก็ไปเต้นกับเขาแล้วอ่ะนี่ฮะนี่ฮะอ่ะยาเซโออะไรอย่างเงี้ยโอ้มั่วมาก แล้วทุกคนก็จะคิดว่าฉันเป็นคนเกาหลีฉันก็แบบไม่ใช่ฮัลโหลเป็นคนไทยเขาจะโอ้ยคนไทยเหรอแล้วก็จะตกใจขึ้นมายิ่งกว่าเดิมแล้วก็จะแบบเอ้ยคนไทยคนไทยอะไรอย่างงี้แล้วก็อาเจียเวชินกันหน่อยอะไรอย่างงี้อ่ะแล้วมาพูดถึงสำเนียงนะคะสำเนียงคนพูดภาษาคนจีนเนาะพูดภาษาจีนที่เซี่ยงไฮ้กับสำเนียงของกวางโจวนะคะอ๋อแล้วก็ภาษาท้องถิ่นด้วย
โอเค อ๋อใช่คือเมืองจีนอ่ะภาษาถิ่นเยอะมากแล้วก็
ใช่เยอะจริง
普通话เนี่ยก็คือแมนดารินใช่ไหมคะมันก็ในแต่ละที่ก็จะแบบมีสำเนียงที่ต่างกันออกไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
แต่ว่าก็ก็คุยรู้เรื่องนะแต่ว่าก็ก็จะมีติดสำเนียงอะไรปกติอะค่ะไม่ต้องซีเรียสมากเรื่องสำเนียงเอาให้เราสื่อสารได้ฟังรู้เรื่องก็โอเค
ใช่ แต่คนกวางกวางโจวอ่ะจะพูดเหมือนแบบเหมือนพูดเหมือนคนไทยพูดไหมเหมือนที่ไต้หวันฮ่องกงพูด
พูดชัดๆเสียงนะชัดอะไรอย่างเงี้ยเออเสียงแต่ละคำจะออกชัดแล้วก็
เออ จะไม่ห่อลิ้น ไม่ห่อลิ้นเยอะ
เออ ภาษาถิ่นของเราก็คือภาษากวางตุ้งอะแหละเออ
อ๋อในโหอ่ะ
ไม่รู้เขาเรียกว่าเหลยโหหรือไหนโห
พูดได้สองอย่าง
อ่า
ไหลปิ้งก่ออ่ะ <laughs> ดูหนังเยอะ
คนกวางตุ้งก็มา <laughs> แต่พี่ชอบนะคือภาษากวางตุ้งเอาเวลาเอามาร้องเพลงอ่ะเพราะมาก
เสกฝานมา กินข้าวไหม
อืม ง้อเอ้ยไหนไทยตุ้ย อ่าใช่ตุ้ยด้วยปะ
ต้อแจ๋ต้อแจ๋
ตอนแต่ไฮอาไฮอา
เขา เออไหอะไหอะโมสีอะโม
สิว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 
เออสิวสิว สิวสิวก็มาคน
เออ
ฮ่องกงหนังฮ่องกงสิวสิวก็มาหมูเหย่หมูเหย่
<laughs> โอเคทุกคนก็แบบ
เสกฝานล่าเสกฝานเออเสกฝาน
เสกฝันอะเสกฝันคืออะไรก็คือชื่อฟันอะไรเงี้ย
กินข้าวเออชื่อฟาน
คือเสียงแม่งแบบ
เออก็เหมือนภาษาแต้จิ๋วเราเนาะมันก็จะไม่เหมือนกัน
ต่างกัน เออ เซี่ยงไฮ้มีภาษาถิ่นคืออะไร
มีแต่พูดไม่เป็นอ่ะก็คือเป็นภาษาเซี่ยงไฮ้เลย shanghai 话แต่คือจำได้เลยคือว่ามายเอารองเท้าไปซักที่ร้าน
อ๋อ อืม
แล้วคือตอนแรกก็ตกใจแล้วนึกว่าอาอีอ่ะพูดภาษาผูทงว่าไม่ได้เขาแบบแซ่สีอู มายก็แบบฮะแซ่สีอูคืออะไรวะ
ซานซิโอ
เออซานสืออูแบบอ๋อ我就听不懂啊อะไรอย่างเงี้ย
เซ็นทรัลศรีราชา
shanghai 话ไม่รู้ว่าพูดไม่เป็นฟังก็ฟังไม่รู้เรื่องแค่ผูทงว่าก็งงแล้ว
เหมือนเคยมีคนสอนแต่ว่าก็คือ
คุยจะต้องขวา
อ้า
นะ
ฉันรู้
ว่า
ภาษาเซี่ยงไฮ้มีอยู่นี่เห่า มีไหม หนีห่าวนี่แหละแต่เขาเรียกว่านี่เห่า
นี่ฮาว
นี่เห่าใช่
นี่ฮาว
นี่เห่า
แซ่ซีอู รู้แค่นี้รู้แค่นี้ พูด普通话ง่ายกว่า
โอ
แต่ว่าสำเนียงคนเซี่ยงไฮ้ก็ห่อลิ้นนะทุกคนคือเหมือนมันเป็นภาคกลางไหมเซี่ยงไฮ้อ่ะเป็นภาคกลาง
คือจริงๆแล้วแมนดารินอ่ะมันต้องม้วนแหละแต่คือเหมือนคนก็แบบ
เออ สำเนียงแล้วแต่พื้นที่อ่ะ
เออบางคนไม่ได้ซีก็แบบไม่ม้วนละจ้าโอเคงั้นเราก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวกันก่อนที่เราจะข้ามเรือฟากข้ามฟาก
ใช่ ใช่
นั่งเรือข้ามฟาก
แต่ว่า เซี่ยงไฮ้ versus กวางตงเอ้ยกวางตงอะกวางโจวก็ประมาณนี้เนาะ
กวางโจว จริงๆแตกต่างเยอะเลยเว้ย
เออแตกต่างเยอะเออ
ทั้งค่าครองชีพทั้งแบบภาษาถิ่นแล้วก็อะไรกันอากาศ
เออก็แตกต่างเพราะว่า
อะไรอย่างเงี้ยแตกต่างกัน
มันเซี่ยงไฮ้มันอยู่ภาคกลางกึ่งเหนือแต่ว่ากวางโจวมันอยู่ข้างใต้เลยไงมันก็เลยไม่เหมือ่นกัน
ใช เอออยู่ก็คนละภาคแล้วจ้า
ใช่เซี่ยงไฮ้ the best ค่ะ
no แล้วแต่
เซี่ยงไฮ้ค่ะ
คือเซี่ยงไฮ้ก็ดีแต่ว่าคือต้องดูว่าจุดประสงค์เราอะคืออะไรอย่างที่บอกอะเราต้องมีเป้าหมายก่อนว่าเราจะเรียนภาษาจีนเพื่อหนึ่งทำธุรกิจคนจีนแล้วแบบเราจะไปดูแบบการค้าไหมอะไรเงี้ยหรือว่าเฮ้ยเราอยากจะไปได้สังคม
อ๋อ เออ ก็
ดูยังไงวะ
เซี่ยงไฮ้กวางโจวก็ประมาณนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปต่อไปเนาะ
หาที่กินข้าวก่อน
ใช่
กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ
ใช่ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ